เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA WR 155R นะครับผม ปี 2022จด23 เลยนะ คันนี้แต่งจัดทรงสไตล์ Enduro มาทั้งคันครับลูกค้ารถสวยสภาพดีเลขไมล์น้อยปีใหม่คุ้มมากๆนะฮะ ของแต่งทั้งคันลูกค้าไม่มีผิดหวังกับเจ้าคันนี้แน่นอนนะครับ เครื่องยนต์ 155 cc ระบบหัวฉีดนะ ท่อได้มาเป็นท่อแต่งนะมีการ์ดเครื่องการ์ดแข้งมาให้เป็นที่เรียบร้อย สติกเกอร์แต่งรอบคันนะฮะ สวยๆ ลูกค้าดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆนะฮะ ล้อเป็นล้อซี่ลวดนะ ใส่สีขาวมาให้เป็นที่เรียบร้อย ล้อแดงนะครับ ดุมสีน้ำเงิน คือรถสวยเข้ากันสุดๆไปเลยนะฮะ อาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะฮะ เป็นเรื่องปกติของรถมือ 2 เลยนะครับ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะฮะโซ่สเตอร์สะอาดกริบครับลูกค้าท่อได้มาเป็นท่อแต่งนะ คันนี้ทำท้ายสั้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่าลูกค้าเลขไมล์แค่หลักพันโลเท่านั้นนะครับผมเลขไมล์คันนี้นะฮะอยู่ที่ 4,700 โลน้อยมากๆนะครับผมคุ้มสุดๆไปเลยนะฮะ เราฟังเสียงท่อแต่งกันหน่อยนะฮะสตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับผมท่อลั่นๆเลยเครื่องนิ่งๆนะครับเครื่องไม่ดังควันไม่ไหลนะ ประมาณนี้เลยนะครับ สุดยอดเลยนะฮะเจ้าคันนี้คือ พร้อมขับขี่เลย ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วนะฮะทางร้านจัดทรงมาให้เป็นที่เรียบร้อย เจ้าคันนี้นะครับผมสามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะฮะยอดดาวน์ยอดผ่อนอยู่ด้านบนเลย มีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ